สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับผมอ่ะเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับท่าเบสิกครับผม มา มาบริหารสุขภาพกล้ามเนื้อของเราครับในแต่ละเช้านะครับเป็นประจำนะครับผมท่าเบสิกครับวันนี้ ใครที่เล่นเป็นประจำ ผมเชื่อเลยว่า เขาจะเห็นความแตกต่างของสรีระร่างกายของเขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นใหม่ๆนะครับเล่นใหม่ๆเราจะคิดว่า ร่างกายของเราเนี่ย กล้ามเนื้อของเรา มันได้รับ การอักเสบ หรือเจ็บปวด ตรงกล้ามเนื้อแขนหน้าท้อง แทบจะฉีกครับ ไม่ต้องกังวลครับตรงนั้นครับ การเจ็บนั้นเป็นการบ่งบอกว่า ร่างกายของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีครับผม เราเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับผม ร่างกายของเราก็จะอยู่ตัวเองนะครับพออยู่ตัวแล้วเราก็สนุกกับการเล่นนะครับ เล่นให้เป็นประจำนะครับ เล่นเช้าเล่นเย็นก็ยิ่งดีนะครับ พอร่างกายอยู่ตัวเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ กล้ามเนื้อของเรา จะบีบรัดตัวขึ้นนะครับ เป็นก้อนเป็นปั้นเป็นปั้น ก็จะเกิดความแข็งแรงนะครับ เราก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋า นะครับ กับการที่ได้ออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับ ลองเล่น ลองทำกันดูครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างแน่นอนครับ ผมเชื่อเลยว่า สุขภาพของเรา ไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่มีใครทำแทนเราได้ ตัวเราเท่านั้นครับ ทำเถอะครับ เหนื่อยก็พัก หยุดในยกนั้นๆแล้วก็ไปต่ออีกยกหนึ่งอ่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ